ดูดีนี่ ชุดนี้เหมาะกับแกดีนะ
ก็คนมันหล่อ ใส่อะไรก็ดูดี
กูอยากรู้จัง ว่ามึงไปทะเลาะกันอีท่าไหนวะถึงได้ไปจ้วงแทงกันนอนเป็นผักแบบนั้นนะผูกพันกันเหมือนพ่อลูกกันไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้จักพ่อตัวเองซะเลยนะ พ่อแกเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรจากแกหรอกแต่เป็นเวอร์ชันที่ไม่ได้บ้าแต่ที่สำคัญคือเมื่อใครหมดประโยชน์เขาก็จะกำจัดทิ้งทันที
มึงเป็นห่วงตัวมึงเองก่อนเถอะ มึงอย่าปากเก่งให้มาก
ใครทำอะไรไว้ ก็ต้องได้รับกรรมตามนั้น จำคำพูดของกูไว้ให้ดี ทีพบ เอามึงตายแน่
ที่พบเจ้ากูตายเหรอฮะ มึงสิตายหน้าวัว